สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile วันนี้นะครับผมจะมารีวิวคารัมบิตจาก Realsteel นะครับในรุ่น Shade จี สิบ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันก็คือตัวประกับที่เป็น จี สิบ ก็คือที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับและอีกรุ่นนึงเนี่ยจะเป็น Stainless นั่นเองนะครับซึ่งตัว จี สิบ ตัวนี้เนี่ยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับโดยในไทยเนี่ยจะมีร้าน Overzeas นะครับที่เป็นตัวแทนโดยตรงเลยจัดจำหน่ายอยู่นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ อ่าแกะกล่องออกมานะครับก็จะมีฟองน้ำกันกระแทกอยู่หนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็ เรียกว่าเป็นใบคู่มือรายละเอียดต่างๆนะครับพร้อมกับ ใบที่ให้ดูเรื่อง ส่วนประกอบต่างๆนะครับแนะนำ คอลเลกชันต่างๆนะครับ โอเคมาถึงตัว พระเอกของเราก็คือตัวคารัมบิตก็จะมาใน ผ้า เป็นผ้าเช็ดมีดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Realsteel ด้วย โอเคตัวคารัมบิตของเราอ่าประมาณนี้ นะครับตัวนี้เนี่ยเรียกว่า ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับเรียกว่าขนาดบางๆเนี่ยกำลังพอดีมือแล้วก็ไม่หนักด้วยนะครับสำหรับเฉด จี สิบ ตัวนี้นะครับบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ย ตัวนี้ครับจะเป็นสแตนเลสแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ทำมาพิเศษเฉพาะร้าน Overzeas หรือว่าทำมาเพื่อคนไทยเลยนะครับนั่นก็คือการทำให้ประกับฝั่งนี้เนี่ยเป็น จี สิบ ด้วยนะครับทำให้เบาแล้วก็สามารถจับได้กระชับมากขึ้นนะครับพร้อมกับตัวสีดำที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะไม่มีนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นการทำพิเศษเพิ่มขึ้นมาหรือว่าเราจะเรียกกันว่าเวฟก็ได้นะครับเป็นตัวช่วยในการเปิดให้ไวมากขึ้นนะครับอ่ะเราก็จะเห็นว่า มีโลโก้ร้าน Overzeas ติดอยู่ด้วยนะครับฝั่งนี้สมมุติปกติแล้วเนี่ยคารัมบิตเราจะเปิดนะครับเราก็ต้องใช้นิ้วในการดีดเปิด อ่าในลักษณะนี้ซึ่งเราสามารถทำให้เร็วขึ้นได้และไม่ต้องดีดก็คือตัวเวฟนั่นเองนะครับเวลาอยู่ในกระเป๋ากางเกงเนี่ย พอเราดึงขึ้นมาปุ๊บ ตัวนี้ครับมันจะเกี่ยวกับขอบกางเกง ให้เปิดออกในลักษณะนี้ นะครับอ่ะพอเราใส่ไว้ในกางเกงเนี่ยเวลาดึงมันก็จะเกี่ยวเปิดออกมาทันทีเลยซึ่งเราไม่จำเป็นต้องมาเปิดดีดในลักษณะแบบนี้ นะครับก็เป็นความสะดวกรวดเร็วอีกหนึ่งแบบนะครับ ในส่วนของสีดำตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นจะเป็น จี สิบ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสแตนเลสนะครับส่วนใบมีดเนี่ยเป็นใบ ดี ทู ก็เป็นใบที่อาจจะต้องอาศัยการดูแลนิดนึงไม่ได้มากมายอะไรนะครับเนื่องจากตัวนี้เนี่ยอาจจะไวต่อสนิมถ้าเกิดว่าโดนน้ำเค็มโดนเหงื่อโดนน้ำทะเลก็แค่เช็ดทำความสะอาดสักหน่อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเบาบางเนี่ยทำให้คนที่สายใช้งานก็สามารถพกได้อย่างแนบเนียนแล้วก็ไม่หนักกระเป๋าส่วนสายควงนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ควงสนุกมากด้วยความที่น้ำหนักไม่มากตัวมีดไม่หนาเกินไปนะครับทำให้ควงได้ ง่ายสบายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมนั่งตรงนี้อาจจะควงไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวเราสาธิตการใช้เวฟตอนยืนนะครับที่ดึงออกจากกระเป๋าแล้วก็ การควงให้ดูคร่าวๆนะครับอ่าสำหรับวิธีการเวฟเปิดนะครับเราก็พกใส่กระเป๋ากางเกงไว้ในลักษณะนี้ใช่ไหมครับเวลาดึงเนี่ย ตัวเวฟเนี่ยครับมันจะเกี่ยวกับขอบกระเป๋ากางเกงทำให้ใบมีดเนี่ยเปิดออกมาอัตโนมัตินะครับอ่า เราก็ดึงออกมามันก็จะเปิดออกมาเลย นะครับ ในลักษณะนี้ ก็เรียกว่าได้ความไวความรวดเร็ว นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราไม่อยากเปิดเราก็แค่ดึงขึ้นมาตรงๆพยายามอย่าให้โดนขอบกางเกงแล้วก็ใช้นิ้วก้อยในการสะบัดเปิดก็ได้นะครับ ในลักษณะนี้ ต่อมาในส่วนของการควงอย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยเบาบางนะครับดังนั้นเวลาควงเนี่ยเรียกว่า ไม่หนักเลยนะครับควงได้ ค่อนข้างง่าย นะครับ ก็ สายควงน่าจะชอบกันแล้วก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับรูพอดีนิ้ว ตัวขนาดมีดก็พอดีมือด้วยนะครับครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวคารัมบิตจาก Realsteel นะครับก็เป็นยังไงบ้างชอบกันไหมครับก็ Realsteel เนี่ยตัวนี้ผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่เหมาะสมเลยนะครับราคาไม่ได้แพงเกินไปทั้งน้ำหนักทั้งการควงเนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยหรือว่าแม้กระทั่งการพกพาเนี่ยครับก็เรียกว่าเบาบางพกพาได้สะดวกเลยนะครับก็ยังไงถ้าใครชอบเนี่ยสามารถเข้าไปลองดูได้ที่เว็บ Overzeas เลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเรามีแจกด้วยหนึ่งเล่มนะครับโดยเป็นการสนับสนุนจากร้าน Overzeas นั่นเองโดยกติกาง่ายๆเลยครับให้หาคำว่า Lucky ที่เป็นสีแดงนะครับก็จะปรากฏอยู่ณช่วงเวลาสั้นๆส่วนใดส่วนหนึ่งของคลิปนี้ตั้งแต่ดูกันมานะครับแล้วก็หน้า Fanpage Flipsmile เนี่ยจะมีโพสต์ที่ให้ไปคอมเมนต์โดยการแคปหน้า YouTube นะครับที่ติดคำว่า Lucky เนี่ยไปใส่ในคอมเมนต์แค่นั้นเลยนะครับและเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผู้โชคดีกันโดยเราจะมาสุ่มผู้โชคดีกันในวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับโอเค ยังไงก็อย่าลืมเลื่อนไปดูกันนะครับหาให้เจอนะครับกับคำว่า Lucky แล้วก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ